กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะพี่นะนารีพระเครื่องค่ะพี่นี่นะคะพี่นะช่องทางการติดต่อพี่ 0638824958 นะพี่นะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่นะเบอร์นี้มีเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่นะแอดไลน์ได้โทรได้สายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยนะคะพี่นะสนใจติดต่อองค์ไหนชอบองค์ไหนเป็นพิเศษหรือว่าโอ้โหถูกตาต้องใจองค์ไหนเป็นพิเศษนะพี่นะชอบองค์ไหนก็ติดต่อน้องมาได้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่นะ EP ที่220ค่ะพี่ EP ที่220นะคะของนารีพระเครื่องค่ะพี่ของนารีพระเครื่องนะพี่นะวันนี้ก็มีพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมหลากหลายรายการและเช่นเดียวนะพี่นะเช่นเดิมนะพี่นะวันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่รายการที่1ค่ะพี่ รายการที่1นะพี่นะเป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้านะคะพิมพ์สองหน้าเนื้อ ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อชินหรือเนื้อเมกะพัดนะพี่นะแต่ว่าน้องมีความเงาสูงเหมือนกันนะ รายการนี้รายการที่1อ่ะพี่รายการนี้รายการที่1ค่ะ นี่นะคะรายการต่อมารายการที่2ค่ะพี่รายการที่2นะพี่นะพระของ โบสถ์น้อยนะพี่นะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะจังหวัดกรุงเทพมหานครนะพี่นะรายการนี้รายการที่2ค่ะพี่รายการนี้รายการที่2นะคะพี่ค่ะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะ200บาทเท่านั้นนะพี่นะ200บาทนะพี่นะ ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะจัดไปกันองค์นี้นะพี่นะรายการต่อมารายการที่3ค่ะพี่รายการที่3นะคะพี่เป็นหลวงปู่หลิวค่ะพี่รุ่นสุขใจนะพี่นะหลวงปู่หลิวนะคะเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจค่ะพี่เนื้อหามังสานะพี่นะมีตอกโค้ดตอกบาร์โค้ดพร้อมนะพี่นะรายการนี้รายการที่3ค่ะพี่รายการนี้รายการที่3นะคะพี่นะวันนี้น้องมีพายพี่เลือกหาเลือกชมนะคะ30รายการเท่านั้นนะพี่นะ30รายการเท่านั้นนะพี่นะอาจจะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ปิดกันองค์นั้นกันไปเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่3ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่4ค่ะพี่สมเด็จจุลจอมเกล้านะคะหรือรัชกาลที่5ของเราเองนะพี่นะรัชกาลที่5ของนี่นะพี่นะ อาจจะชอบองค์นี้นะพี่นะจัดไปเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะด้านหลังเป็นนี่เลยค่ะเป็นพระพุทธ พระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จนะคะทั้ง9รัชกาลเลยนะพี่นะทั้ง9รัชกาลเลยนะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะรายการที่4ค่ะพี่รายการที่4นะคะรอยตัดด้านข้างสวยสดงดงามขนาดนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่4เท่านั้นค่ะพี่คะรายการต่อมารายการที่5ค่ะพี่รายการที่5หลวงปู่โตค่ะพี่เหรียญก้มหลวงปู่โตค่ะพี่ สร้างขึ้นเมื่อปี 2512 นะคะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี 2512 นะคะเนื้อหาท่านจมูกท่านโด่งโชว์เลยนะพี่นะโด่งเลยนะพี่นะไม่ขดไม่เคี้ยวเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่เอ้ยรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่รายการนี้รายการที่5นะคะพี่คะรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันองค์นี้นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันองค์นี้ค่ะ รายการต่อมารายการที่6ค่ะพี่รายการที่6นะคะเป็นเนื้อเก่าเนื้อเก่าเนื้อโบราณขนาดนี้นะพี่นะเป็นเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะเหรียญกลมเหรียญใหญ่เลยอย่างนี้เลยนะพี่นะพร้อมขึ้นคอหรือเปล่าเนาะนี่แต่ว่ากรอบเก่านะพี่นะเป็นการเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเดิมๆนะพี่นะนี่นะพี่นะด้านในนะพี่นะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะพี่นะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่รายการนี้รายการที่6ค่ะพี่นี่นะพี่นะยันคมครบนะคะพี่นะยันชัดคมชัดแน่นอนนะพี่นะรายการนี้รายการที่6ค่ะพี่รายการนี้รายการที่6นะคะรายการต่อมารายการที่7ค่ะพี่รายการที่7นะคะนี่นะคะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่วัดช้างให้นะพี่นะรายการนี้รายการที่7ค่ะพี่รายการนี้รายการที่7นะคะหลังหลวงปู่ทิมนะคะหลังหลวงปู่ทิมค่ะพี่งานเลื่อน สัมภศักดิ์นะพี่นะสัมศักดิ์ ลิ้นมันพันค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่7ค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่7นะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้นะพี่นะ นี่นะคะ รุ่นผ่าปากอะ เขาเรียกรุ่นนี้ใช่ไหมเสมาเนาะ รายการนี้รายการที่7ค่ะพี่รายการนี้รายการที่7นะพี่นะรายการต่อมารายการที่8ค่ะพี่รายการที่8บ้านมีนีค่ะพี่ พ่อเที่ยงนะคะนวมนาวาค่ะพี่ สายเหนียวสายเหนียวสายตึงสายโหดนะพี่นะต้องมีท่านมาบูชานะพี่นะส่วนใหญ่ที่น้องเคยเห็นนะพี่นะคนที่บูชาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขับรถบรรทุกอะไรอย่างนี้เนาะพวกสายเหนียวหน่อยๆเนาะต้องแบบสายลุยสายอะไรอย่างนี้นะเขาก็ชอบบูชานะพี่นะหรือพี่ท่านไหนนะคะ ชอบท่านเป็นพิเศษหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะพี่นะก็ปิดเป็นองค์นี้นะคะพี่นะรายการนี้รายการที่8ค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่8นะพี่นะนี่ด้านหน้าด้านหลังนะพี่นี่ด้านข้างนะพี่นะเริ่มกรอบกันน้ำพร้อมขึ้นคอพี่ๆเลยนะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี 2533 นะคะพี่ขาสร้างขึ้นมาปี 2533 อันนี้ด้านหลังจะยันคมชัดชัดเจนขนาดนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่8ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่8เท่านั้นนะพี่นะรายการต่อมารายการที่9ค่ะพี่ปิดตาค่ะพี่ปิดตานะพี่นะอันนี้ปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะพี่ปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่นะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะพี่นะนครศรีธรรมราชโคราชบ้านเรานะพี่นะ โอ้โหสวยงามนะพี่นะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อดินเนื้อแบบไม่ใช่เนื้อดินเขาเรียกว่าอะไรเนื้อไม้ไหม เนื้อไม้นั้นน่าจะเป็นอัดการอัดไม้มากกว่านะพี่คะรายการนี้รายการที่9ค่ะพี่อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้นะพี่นะทางน้องนะคะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะขออย่างเดียวนะพี่นะสั่งแล้วรับของให้น้องหน่อยนะพี่นะสั่งแล้วรับของให้น้องนิดนึงนะพี่นะรู้ว่าถูกใจค่ะพี่แต่พอถึงหน้าบ้านบางท่านก็มีเหตุจำเป็นรับไม่ได้บ้างนะถ้าติดสีภรรยานะพี่นะนัดกับขนส่งให้ดีๆนะคะพี่ขาอย่าให้เขาจับได้นะคะพี่คะ รายการนี้รายการที่9ค่ะพี่รายการนี้รายการที่9นะคะอาจจะถูกใจองค์นี้นะก็จิตปิดกันเลย ถ้าถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปเลยนะคะพี่นะรายการที่9ค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่10ค่ะพี่คะรายการที่10นะคะพี่นะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะวัดบากหนองโคนะพี่นะหนองโคนะคะหลังเรียบค่ะพี่หลังเรียบสวยสดงดงามนะพี่นะสวยสดงดงามขนาดนี้รายการนี้รายการที่10ค่ะพี่รายการนี้รายการที่10นะพี่นะพูดก่อนนะพี่นะปิดแล้วรับของให้น้องนี้ตึงนะพี่นะถ้าใครแบบว่าเอ้ยเอสีภรรยาสั่งนะพี่นะนัดกับขนส่งนะพี่นะคุยกับขนส่งได้เชื่อน้องลองคุยกันก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธการรับของน้องเลื่อนไปนิดนึง นัดกันนิดนึงนะพี่นะอย่าเพิ่งเลื่อนนัดจน น้องของน้องได้ตีกลับนะพี่นะ รายการนี้รายการที่10ค่ะพี่คะพี่ถามพี่พูดเรื่องนี้เพราะว่าน้องโดนบ่อยค่ะพี่คะ รายการนี้รายการที่10ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่11ค่ะพี่คะรายการที่11นะคะพี่นะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะรุ่นสร้างบารมีสร้างขึ้นเมื่อปี2519นะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี2519นะพี่นะรายการนี้นะพี่นะเนื้อเก่าเนื้อเดิมเนื้อโบราณอย่างขนาดนี้นะพี่นะเนื้อเก่าผิวเดิมอย่างนี้เลยนะพี่นะผิวเดิมๆนะพี่นะดูนะพี่นะ พิมพ์นี้น้องไม่ค่อยเห็นบ่อยนะพี่นะพิมพ์นี้น้องไม่ค่อยเห็นบ่อยนะพี่คราบเขียวครับคราบเขียวคราบขี้ไคลอย่างนี้ด้วยนะพี่นะผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะคะพี่คะผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะพี่นะดู เขาเรียกว่ารอยตะไบด้านข้างเริ่มจืดเริ่มจางแล้วพี่นะตามกาลเวลาตามการผ่านการใช้งานมาเลยพี่นะรายการนี้รายการที่11ค่ะพี่รายการนี้รายการที่11นะคะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี2500นะพี่นะ นี่นะพี่นะ นี่พระวิหารนะพี่นี่พระวิหารนะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะรายการที่11ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่11นะคะรายการต่อมารายการที่12ค่ะพี่รายการที่12นะคะเป็นนี่ค่ะพี่เป็นพระเก่าพิมพ์เก่าพิมพ์เดิมพิมพ์โบราณนะพี่นะพิมพ์เก่าพิมพ์เดิมพิมพ์โบราณอย่างนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่12ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่12นะอันนี้นะพี่นะรอยตะไบด้านข้างรอยประกบด้านข้างเนี้ยนะคะเห็นชัดรอยลึกขนาดนี้นะพี่นะ เห็นไหม สวยนะคะพี่ขาสวยนะคะพี่รายการนี้รายการที่12ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่12ค่ะรายการต่อมารายการที่13นะพี่นะเป็นนี่เลยค่ะหลวงปู่ทวดนะพี่นะอันนี้นะคะพร้อมกรอบพร้อมกรอบหอมขึ้นคอยพี่ๆทุกท่านเลยนะคะห้อยเกาะนี่นะคะพี่ห้อยขึ้นคอยพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่นะรุ่นนี้นะคะพี่นะนี่นะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่หลวงปู่ทิมนะหลังหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะพี่นะนี่นะพี่นะ รายการนี้รายการที่13ค่ะพี่รายการนี้รายการที่13นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้นะพี่นะถ้าชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่13นะใครไวใครได้ใครรีบใครด่วนนะสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะพี่คะโทรมาได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่นะทางน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆนะคะถ้าสมมติว่าน้องรับโทรศัพท์ไม่ทันหรือว่าเอ้ยโทรมาแล้วน้องไม่รับนะพี่นะขอเวลาไม่เกิน5นาทีค่ะพี่ถ้าน้องรีบเห็นน้องรีบโทรกลับทันทีเลยนะพี่นะรายการต่อมารายการที่ 4ค่ะพี่รายการที่14นะคะ เหรียญพระครูพิชิตนะพี่นะนี่นะพี่นะรายการนี้รายการที่14ค่ะพี่ อันนี้วัดอะไรเอ่ย วัดหนองหลง หนองเหล็กค่ะพี่จังหวัดมหาสารคามสร้างขึ้นเมื่อปี 2535 นะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี 2535 นะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็นี่นะจัดให้แน่นจัดให้จัดเลยพี่นะนะคะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะจัดให้ได้เลยนะพี่นะรีบใครรีบใครด่วนนะคะพี่นะสายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่14ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่15ค่ะพี่รายการที่15นะคะพี่นะเป็นหลวงพ่อแก้วค่ะพี่หลวงพระอาจารย์แก้วนะคะสร้างขึ้นเมื่อปี 2557ค่ะพี่ วัดถ้ำเจ้าขาค่ะพี่จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะคะนี่นะพี่นะเนื้อหามังสาท่านนะคะผู้บอกเลยนะคะพี่นะรอยลึกรอยเจ็ดนะพี่นะ พิมพ์นูนขึ้นมาสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะรายการนี้รายการที่16 เอ้ย15ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่16ค่ะพี่รายการที่16นะคะพี่นะอันนี้นะพี่นะน้องพระไม่ทราบที่นะพี่นะน้องรู้เดี๋ยวพิมพ์เก่าพิมพ์เดิมพิมพ์สวยอย่างนี้เลยพี่นะพิมพ์เก่าๆพิมพ์เดิมๆอย่างนี้นะพี่นะรอยประกบด้านข้างนะพี่นะรอยตะแบด้านข้างสวยขนาดนี้นะคะพี่ขารายการนี้รายการที่16ค่ะพี่รายการนี้รายการที่16ค่ะพี่ขอไว้โอกาสให้น้องกลืนน้ำลายนิดหนึ่งนะพี่นะรายการนี้รายการที่16ค่ะพี่รายการต่อมารายการที่17ค่ะพี่รายการที่17หลวงพ่อเงินค่ะพี่เหรียญจอบ เหรียญจอบใหญ่อะพี่นะไม่เล็กไม่ใหญ่อะเนาะก็ไม่รู้เขาเรียกเหรียญจอบอะไรพี่นะรายการนี้รายการที่17ค่ะพี่รายการนี้รายการที่17นะคะหลังเรียบสวยงดงามขนาดนี้นะพี่นะอะไรไหมมีแบบรอยตะไบด้วยนะพี่นะรายการนี้รายการที่17ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่17ค่ะรายการต่อมารายการที่18นะพี่นะอันนี้เหรียญจอบเล็กค่ะหลวงพ่อเงินค่ะพี่เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะโอ้โหผ่านการใช้งานมาแน่นอนค่ะพี่รายการนี้รายการที่18ค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่18นะคะอาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้รายการที่18ค่ะรายการต่อมารายการที่19ค่ะพี่รายการที่19นะคะเป็นหลวง หลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนานทีได้พบเจอนานทีได้พบเห็นนะพี่นะเหรียญนี้นะน้องมีแบบมีเหรียญเดียวมั้งน้องจำได้ว่าน้องน่าจะมีเหรียญเดียวไม่น่าจะมีเหรียญ2เหรียญ3นะพี่นะรายการนี้รายการที่19ค่ะรายการนี้รายการที่19นะคะจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้ได้เลยนะคะพี่คะรายการนี้รายการที่19นะคะพี่คะรายการต่อมารายการที่20ค่ะพี่คะ รายการที่20ค่ะพี่เป็นนี่ค่ะ รูปหล่อเดิมนะพี่นะรูปหล่อเก่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่รูปหล่อเก่าหลวงพ่อเงินรายการที่20ค่ะพี่รายการนี้รายการที่20นะพี่นะอาจจะชอบองค์นี้นะคะปิดรีบรีบได้รีบปิดได้ปิดนะพี่นะเอาเราก็เร่งๆนะพี่นะ <laughs> รายการนี้ค่ะสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะที่เบอร์0638824958โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่คะรายการต่อมารายการที่ 21ค่ะพี่ รายการที่11นะคะ หลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่นะ อันนี้นะพี่นะทำผิวเหรียญเรียบร้อยแล้วนะ เป็นเหรียญแบบเนื้อแบบเนี้ยพี่ สวยงามค่ะพี่คะสวยงามนะพี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมขึ้นขอพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นขอพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวัดบางพระนะพี่นะหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ รายการนี้รายการที่21ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่22ค่ะพี่ รายการที่22นะพี่นะ รายการที่22ค่ะพี่นี่นะพี่นะ เป็น หลวงพ่อโสธรนะพี่นะ2460นะพี่นะหลวงพ่อโสธร2ปี60นะคะ หลังยันขอค่ะ ยันขอนะพี่นะ หลังยันขอนะพี่นะ รายการนี้รายการที่22ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่22นะคะพี่นะ อาจจะชอบองค์นี้ปิดไปเลยนะพี่นะ องค์นี้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่22นะคะผิวพรรณผิวท่านเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะ รายการนี้รายการที่22ค่ะ รายการต่อมารายการที่23ค่ะพี่ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงค่ะพี่ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตค่ะ หลังเป็นหลวงพ่อแดงรุ่น03นะพี่นะ หลังเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่น03นะพี่นะ เหรียญนี้นะพี่นะ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันองค์นี้เลยนะคะ ใครไวใครได้นะคะ องค์นี้นะ ใครไวใครได้เลยนะพี่นะ รายการนี้ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้ค่ะ รายการนี้รายการที่17นะคะ รายการต่อมารายการที่18ค่ะพี่ รายการที่18นะคะพี่นะ เป็นเหรียญมเหส่วนนะคะ พิมพ์สองหน้าค่ะพี่ เหรียญมเหส่วนพิมพ์สองหน้าเนี่ยพี่นะ เนื้อแบบเนื้อทองเหลืองเลยนะพี่นะ เนื้อแบบสีเหลืองๆเขาเรียกทองเหลืองหรือเปล่ากอะไร หนูน้องไม่รู้เขาเรียกเนื้ออะไรเป็นเนื้อเหลืองเนื้อสวยเนื้อเด่นมากเลยพี่นะ รายการนี้รายการที่24นะคะพี่ขารายการนี้รายการที่24ค่ะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็รีบปิดกันองค์นี้เลยนะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันองค์นี้เลยนะคะ รายการต่อมารายการที่25ค่ะพี่ รายการที่15 25จัมโบ้ค่ะพี่ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะค่ะพี่ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะเนาะใครไวใครได้นะพี่นะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้นะจัมโบ้หนึ่งนะพี่นะ อันนี้จัมโบ้หนึ่งนะพี่นะนี่นะพี่นะดูจากยันนะพี่นะอ่ะอันนี้มีตะกรุดไอพี่หนึ่งดอกนะคะพี่ขามีตะกรุดไอพี่หนึ่งดอกนะพี่นะเงาขึ้นมาสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่25เอ้ย25ค่ะพี่ขา รายการต่อมารายการที่26ค่ะพี่ อันนี้ปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่นะ อันนี้ไม่ใช่จัมโบ้นะพี่นะ เป็นรุ่น2ค่ะพี่ เป็นรุ่น2นะพี่นะ ไม่ใช่จัมโบ้นะพี่นะ เหรียญแบบนี่น้องมีปิดตาเล็กปิดตาใหญ่พี่ๆเลือกหาเลือกชมเห็นไหมคะพี่คะมีตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ๆนะคะพี่นะ รายการนี้รายการที่26ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่26นะคะพี่นะ อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่26ค่ะ รายการต่อมารายการที่27ค่ะพี่ อันนี้นะคะพี่นะ อันนี้เหรียญนะคะ พระหลวงปู่โตนะคะ รุ่นพัดยศนะพี่นะ พิมพ์เป็นเหรียญพัดยศนะพี่นะ นี่นะพี่นะ สร้างขึ้นมาปี 2522ค่ะพี่ ใช่ไหม36หรือ22 36เอ้ย2516เหรอคะพี่คะ ไม่มั่นใจนะพี่นะเพราะว่าน้องไม่ได้เอากล้องของพระมาเนาะรายการนี้รายการที่26ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่27ค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่27นะพี่นะสวยสดงดงามขนาดนี้นะพี่นะใครชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็ปิดกันไปองค์นี้นะพี่นะรายการต่อมารายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะพี่นะ นี่นะพี่นะ อันนี้นะพี่นะ อะไรนะ <laughs> อันนี้นะพี่นะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะเนี่ยค่ะรุ่นจอบนะคะนี่น่าจะเป็นจอบใหญ่นะพี่นะรายการนี้รายการที่20รายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะพี่นะใกล้จบคลิปแล้วเชียวเริ่มรวนแล้วพี่ใกล้จบคลิปนี่เริ่มรวนแล้วค่ะพี่นะใกล้ถึงเส้นชัยนี่น้องเริ่มรวนเลยค่ะพี่ค่ะไม่รู้รีบให้จบหรือว่าคิดถึงหรือว่าอยากคุยกับพี่ๆต่ออันนี้ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่28ค่ะพี่อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันองค์นี้เลยนะพี่นะรายการชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันองค์นี้เลยนะพี่นะรายการต่อมารายการที่29ค่ะพี่รายการที่29หลวงพ่อเงินค่ะพี่หล่อเดิมหล่อเก่าหล่อโบราณขนาดนี้นะพี่นะรายการนี้รายการที่29ค่ะพี่อาจจะชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ก็จัดกันไปองค์นี้เลยนะคะเห็นไหมพอเริ่มสิ้นคลิปเนี่ยเสียงเริ่มหายค่ะพี่ค่ะ <laughs> เริ่มสิ้นคลิปเสียงเริ่มหายช่วงนี้เสียงแหบจริงๆค่ะพี่เพราะว่าน้องอยู่ช่วงแบบกทมหรือว่าสมุทรปราการเนาะอยู่ละแวกเนี้ยมันก็จะแบบฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะจริงๆเนาะเยอะมากเลยช่วงนี้นะพี่นะแถวนี้นะถ้าใครอยู่กรุงเทพนะคะดูแลสุขภาพนิดนึงนะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต่างจังหวัดมีฝุ่น PM เยอะเหมือนกรุงเทพหรือเปล่าแต่ว่ากรุงเทพนี้หมอกขาวค่ะพี่คะหมอกขาวขึ้นมาเลยนะพี่นะน้องนี่แบบเสียงแหบทุกวันเลยอะ รายการนี้รายการที่29นะคะพี่นะยังไงก็ไม่รู้อยู่จังหวัดไหนอะมันก็น่าจะมีฝุ่น PM ทุกที่แหละพี่นะดูแลกันด้วยนะคะดูแลนิดหนึ่งนะพี่นะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งเดี๋ยวอยู่กับน้องนะคะดูคลิปน้องไปยาวๆนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่29ค่ะพี่รายการสุดท้ายรายการที่30ค่ะพี่รายการที่30นะคะพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่นะเหรียญเฮรายิตนะคะพี่นะเฮรายิตนะคะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี24779หรือไงนี่แหละน้องจำไม่ได้เพราะด้านหลังเริ่มลางอะพี่นะเป็นรอยตะไบสวยสดงดงามขนาดนี้นะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่30ค่ะพี่รายการนี้รายการที่30นะคะพี่นะ อันนี้นะน้องก็มีคลิปมีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมประมาณ30รายการเลยนะพี่นะถูกใจพี่วันนี้น้องบอกถูกใจพี่จุดอย่างน้อยก็ต้องมีสักองค์เลยพี่ถูกใจพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรองค์นั้นเลยนะพี่นะสายด่วนสายตรงหาน้องเลยนะที่เบอร์ 0638824958 นะพี่นะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ